Audio Jungle.
หวานเจี๊ยบกันหรือเปล่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกทุกท่านเลยนะครับผมค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมหวานเจี๊ยบกันหรือเปล่าครับผมก่อนอื่นเลยครับผมตัวเน้นอย่างโมนาโกต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมไม่มาตามนัดเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมแต่ในกลุ่มตัว วี หวานเจี๊ยบอย่างแมนยูนะครับผมชุดอัลบั้มสามอย่างแมนยูนะครับผมเบอร์ลินและก็สูงยูเวนตุส หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วครับผมสำหรับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับผมยังมีความน่าสนใจกันอีกเลยทีเดียวครับผมส่วนเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับผมเข้ากลุ่มครอบครัวฟุตบอลนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผมเรื่องสถาบันการเงินไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหายกังวลได้เลยครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเบนซ์นาทีบาปการันตีได้เลยครับผมทางเข้าหน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปมีทางเข้าอยู่นะครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเบนซ์นาทีบาปขอหยิบยกหนึ่งคู่มาระหว่างเอลเช่ทีมบ๊วยของลีกนะครับพบกับเรอัลเบติสนะครับผมเจ้าบ้านเอลเช่ตอนนี้จมบ๊วยของลีกอยู่เลยนะครับผลงานช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับว่าโคม่าแบบสุดๆกันเลยทีเดียวครับฟอร์มออกทะเลไปแบบไกลมากๆเลยครับผมเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกันเลยนะครับผมส่วนทีมเยือนเบติสนะครับผลงานช่วงหลังๆพวกเขานั้นต้องบอกว่าฟอร์มทีมเริ่มกลับมาดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเกมลีกสองเกมล่าสุดพวกเขาเก็บมาได้หกคะแนนเต็มเลยนะครับกับเรทกำแพงที่เปิดมาให้เรอัลเบติสมาต่อที่ครึ่งช่วงตัวถ้าเทียบดูจากฟอร์มการเล่นและก็ศักยภาพทีมเบนซ์นาทีบาปยังมองว่าเรอัลเบติสดูดีกว่าและดูเหนือกว่าชัดเจนเลยครับผมหนึ่งตัวทีเด็ดที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้พี่ๆสายนักลงทุนนะครับเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเบติสนะครับผมเป็นหนึ่งตัวหวานเจี๊ยบของเบนซ์นาทีบาปในค่ำคืนนี้รอหวานเจี๊ยบได้เลยครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากได้ทีเด็ดหวานเจี๊ยบไม่ว่าจะเป็นตัว วี หวานเจี๊ยบนะครับชุดอัลบั้มสามชุดอัลบั้มสี่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปทางเข้าหน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปมีทางเข้าอยู่นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.